พบกับเราทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ สวัสดีครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะอิทธิพงศ์สมบักษา ในวันนี้นะฮะ ผมมีเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่ มีผู้รับจ้างขนส่งส้มไปทิ้ง โดยใช้รถขนส่งจำนวน2คัน ใช้คนขนส่ง3คน ตกลงบริการ 4,000 บาท แต่ผู้รับจ้างเห็นว่าส้มส่วนใหญ่ยังมีสภาพดีอยู่จึงขออนุญาตผู้ว่าจ้างนำส้มไปขาย ขณะที่ผู้รับจ้างนำส้มไปนั้นนะปรากฏว่า ลูกค้าได้เทส้มออกจากลังและพบว่ามีวัตถุบางอย่างซุกซ่อนอยู่ในลังส้ม ห่อหุ้มกันน้ำเป็นอย่างดี ผู้รับจ้างกับลูกค้าจึงตัดสินใจแงะดูข้างในฮะ พบว่ามียาบ้าอยู่จำนวนมาก ผู้รับจ้างกับลูกค้าจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจ เพื่อให้มาตรวจสอบนะ สุดท้ายคนขับของผู้รับจ้างกลับถูกจับกุมดำเนินคดี ในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ทั้งที่เป็นพลเมืองดีแท้ๆนะ คดีนี้มีของกลางจำนวนมาก ประกอบกับอัตราโทษสูง การขอปล่อยตัวชั่วคราวจึงต้องใช้เงินหลายแสนบาท สูงสุด1 ล้านบาท ผู้ต้องหามีทรัพย์สินไม่เพียงพอจึงไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวและได้ถูกส่งตัวไปเรือนจำตามระเบียบ ต่อมาครอบครัวของผู้ต้องหาได้ออกมาร้องเรียนกับสื่อต่างๆเพื่อขอความเป็นธรรม และร้องเรียนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จนได้รับการปล่อยตัว ในขณะ นี้คดีอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน เหตุการณ์ลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นกับผู้ที่มีอาชีพรับจ้างขนส่งได้นะซึ่งหากเป็นนิติบุคคลที่ประกอบกิจการขนส่งโดยตรง หรือการรับจ้างขนส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน มักจะมีขั้นตอนในการพิสูจน์ตัวตนของผู้ขนส่งสิ่งนั้น ทั้งต้นทางและปลายทาง กรณีแบบนี้จึงไม่น่าจะเป็นปัญหาครับแต่ในส่วนของผู้รับจ้างขนส่งทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บรรทุก6ล้อรถบรรทุก4ล้อหรือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อาจตกเป็นเครื่องมือของผู้ค้าสิ่งผิดกฎหมายได้ฮะ ส่วนจะมีมาตรการในการพิสูจน์ตัวตนของผู้ว่าจ้างขนส่งสิ่งของ ทั้งต้นทางและปลายทางเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาและหากไม่ได้รับความเป็นธรรม ควรดำเนินการเบื้องต้นดังนี้ฮะ โดยการขอชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ฝากส่งและผู้รับ เบอร์โทรศัพท์ของผู้ฝากส่งและผู้รับเป็นต้น เพื่อเป็นหลักฐานในการติดตามตัว รวมถึงติดต่อกรณีที่สิ่งของ ซึ่งจะต้องนำไปส่งมีปัญหา ในกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านสามารถไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมจากผู้กำกับสถานีตำรวจ หรือผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติ หรือขอความเป็นธรรมจากพนักงานอัยการของเจ้าสำนวนคดี หากท่านไม่มีทนายความ หรือไม่มีเงินในการว่าจ้างทนายความ หรือไม่มีเงินเพื่อใช้ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวนั้น ท่านสามารถขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม ซึ่งมีทั้งในส่วนกลางและทุกจังหวัด ทั้งนี้ท่านจะได้รับความช่วยเหลือหรือไม่เพียงใด ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไปครับ และตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมเนี่ยว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดี สามารถขอความช่วยเหลือหรือขอคำแนะนำในการดำเนินการต่อสู้คดีได้จากสภาทนายความครับ ผู้ต้องหามีสิทธิปฏิเสธการลงชื่อในบันทึกการจับกุมได้ หลักฐานการชำระค่าจ้างขนส่ง ปัจจุบันผู้ค้ายาเสพติดได้พัฒนารูปแบบในการขนส่งยาเสพติดไปเรื่อยๆเพื่อให้รอดพ้นจากการตรวจสอบจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และมีหลายคดีที่ผู้บริสุทธิ์ต้องตกเป็นแพะรับบาปแทน ทางที่ดีที่สุดนะฮะคือหามาตรการในการป้องกันตัวเอง และรอบคอบในการรับงาน หากพบสิ่งผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ในวันนี้ฮะผมอิทธิพงศ์สมสา ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ